เกิด process ที่ทำให้มีการรวบรวมองค์ความรู้อย่างเป็นระบบ
สวัสดีครับ คุณสามารถสนับสนุนรายการของเราได้เพียงกดถูกใจกดติดตามหรือกดแชร์ช่องหรือคลิปของเรานะครับ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยได้มีการประกวดการจัดการความรู้และนวัตกรรมขึ้น ซึ่งถือได้ว่าเป็นโครงการที่สร้างขึ้นเพื่อสร้างวัฒนธรรม และสภาพแวดล้อมที่นำไปสู่การแบ่งปันองค์ความรู้และนวัตกรรมขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยนำไปสู่การพัฒนาทุนมนุษย์ในระยะยาวครับวันนี้รายการ zootuber ได้รับเกียรติจากคุณชวลิตชูขจร ประธานกรรมการองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย จะมาคุยกันถึงประเด็นนี้กันครับ มองเห็นถึงความสำคัญของการจัดการความรู้และนวัตกรรมอย่างไรบ้างครับ
สำคัญมากเลย ทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยในฝ่ายนโยบายคือคณะกรรมการมองว่าเรื่ององค์ความรู้ขององค์การสวนสัตว์เนี่ยเป็นความรู้เฉพาะหลายๆเรื่องเนี่ยเกี่ยวกับการเลี้ยงสัตว์การจัดการสัตว์คนทั่วไปไม่มีความรู้หรอกแต่ว่าไอ้ความรู้เหล่านี้นี้การจัดการองค์ความรู้จึงเป็นเรื่องที่จำเป็นที่จะต้องมีกระบวนการในการรักษาความรู้เหล่านี้ไว้การเลี้ยงสัตว์ป่าเนี่ยในประเทศไทยเนี่ยต้องยอมรับว่า ในองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเนี่ยเราเป็นแหล่งที่รวบรวมองค์ความรู้ไว้หลากหลายและก็มากที่สุดวิธีการที่ทางฝ่ายบริหารเนี่ยคณะกรรมการให้นโยบายไปในเรื่องของการจัดการประกวดหรือจัดการรวบรวมโดยจัดขึ้นปีละครั้งและให้ทุกส่วนงานเนี่ย มีการรวบรวมแล้วก็นำเสนอผลงานที่คิดว่าเด่นๆแล้วก็มาแข่งขันกันในเวทีประกวดอย่างเงี้ยมันกลายเป็นเกิด process ที่ทำให้มีการรวบรวมองค์ความรู้อย่างเป็นระบบไอ้แปดที่เขามาประกวดกันเนี่ยจริงๆมาจากองค์ความรู้ที่อาจจะเป็นร้อย แต่เขาได้คัดกรองมาแล้วว่าดีที่สุดเด่นที่สุดในปีนี้ของสวนสัตว์เช่นเชียงใหม่โคราชสงขลาอะไรเงี้ยทีมงานก็ร่วมกันพัฒนาขึ้นมาแล้วก็มาแข่งขันกันผมถึงเรียนว่าจากที่ถามว่าเห็นความสำคัญไหม เห็นนะครับว่าเป็นความสำคัญอย่างยิ่งเลยด้วย process เนี้ยเราจะสามารถรักษาองค์ความรู้ไว้ได้และต่อยอดได้ขณะเดียวกันมันไม่แค่รักษา มันต่อยอดคือเรื่องนวัตกรรม
โครงการดังกล่าวทำต่อเนื่องมา สอง ปีแล้ว มีแนวทางจะผลักดันโครงการนี้ต่อไปอย่างไรบ้างครับ
ต้องคิด adapt ปรับปรุงในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆเนี่ยมานำมาสู่การใช้ประโยชน์ได้จริงและสร้างเป็นนวัตกรรมเป็นสิ่งใหม่ๆขึ้นมาและเป็นประโยชน์ที่หลากหลาย ที่สำคัญนอกเหนือจากการรักษาความรู้เอาไว้แล้วเนี่ย มันก็เชื่อมโยงมาถึงการต่อยอดการพัฒนาที่บอกแล้วมันก็ประกวดขึ้นมาเนี่ยอะไรหลายๆเรื่องหลายๆอย่างพอรวบรวมเสร็จต่อยอดมาก็เป็นนวัตกรรมใหม่ๆสิ่งที่จะเป็นประโยชน์อย่างยิ่งก็คือการ ที่เราได้ ขยายผล หรือนำไปสู่การใช้อย่างทั่วถึงจากองค์ความรู้ที่มีการนำเสนอกันขึ้นมาในปีนี้สิบเจ็ดองค์ความรู้รู้สึกปีที่หนึ่งนี่ก็สิบเจ็ดองค์ความรู้เนี่ยมันก็สามารถที่จะไม่จำเป็นต้องได้รับรางวัลหรอกแต่ว่าองค์ความรู้เหล่านี้มันสามารถที่จะส่งผ่านไปสู่ ทุกสวนหรือบุคลากรที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมต่างๆเขาก็สามารถที่จะเข้าถึงองค์ความรู้เหล่านี้ได้
มีนโยบายจะเผยแพร่การจัดการความรู้และนวัตกรรมขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยอย่างไรบ้างครับ
โครงการนี้เราจะมีการประมวลรวบรวมออกมาในลักษณะที่ให้มีความยั่งยืนก็รวบรวมลงมาเป็นเอกสารหรือเป็นระบบดิจิตอลและต่อไปองค์ความรู้เหล่านี้ก็จะไม่สูญหายไปไหนจะมีการขยายผลถ่ายทอดไปสู่ ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องทุกภาคส่วนนะครับทั้งภาคส่วนการจัดการองค์ความรู้นี้โดยตรงหรือภาคส่วนที่เกี่ยวกับการประชาสัมพันธ์เอาไปใช้ประโยชน์หรือในเรื่องของท้ายสุดหลายๆเรื่องเนี่ยมันก็จะนำไปสู่การประชาสัมพันธ์ การสร้างภาพลักษณ์องค์กรการนำเสนอให้คน รู้จักองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยเข้าถึงองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในมิติของการจัดการองค์ความรู้หรือนวัตกรรมใหม่ๆหลายๆเรื่องก็จะนำไปสู่การเชื่อมโยงไปสู่การอาจจะไปประดิษฐ์ประดอยเป็นของที่ระลึกเป็นสิ่งของที่สามารถจำหน่ายออกไปได้หารายได้ได้นะครับก็สามารถที่จะมาเป็นแหล่งทุนในการที่จะดูแลสัตว์ป่าหรือสัตว์ในสวนสัตว์ให้สามารถที่จะมีสวัสดิภาพสวัสดิการที่ดีต่อไปนะครับ
องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยมีผลงานด้านนวัตกรรมที่โดดเด่น มีการจดลิขสิทธิ์หรือดำเนินการต่อยอดอย่างไรบ้างครับ
สิ่งประดิษฐ์เหล่านี้ที่มันสามารถใช้ประโยชน์ได้หลากหลายอย่างเช่นถังขยะที่สามารถป้องกันการ ไม่ให้ลิงลื้อแล้วก็กระจัดกระจายหรือสร้างความวุ่นวายเนี่ยมันไม่เฉพาะองค์การสวนสัตว์ ไอ้เรื่องของปัญหาลิงเนี่ยที่ลพบุรีหรือที่เพชรบุรีที่หลายๆแห่งที่ลิงส่วนใหญ่ก็เขาจะหาอาหารของเขาอ่ะเขาก็จะเข้ามาลื้อก็ได้ให้นโยบายไปแล้วว่าลักษณะอย่างเงี้ยเราอาจจะขยายผลไปให้ทุกภาคส่วนเนี่ยอาจจะเป็นท้องถิ่นหรือส่วนราชการอื่นหรือภาคประชาชนเนี่ยเอกชนเขาเอาไปใช้ประโยชน์ได้เราไม่หวงนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่ามันก็เป็นสิ่งประดิษฐ์ของทางองค์การสวนสัตว์เนี่ยเราก็น่าจะมีการจดลิขสิทธิ์เพื่อที่ว่าถ้าต่อไปถ้าเราสามารถที่จะเอาไปมอบให้บุคคลอื่นก็จะอ๋อรู้ที่มาที่ไปอ๋อเป็นสิ่งประดิษฐ์ขององค์การสวนสัตว์นะต่อไปอาจจะต่อยอดเป็นเรื่องของการหารายได้ก็ได้ นะครับถ้าเราอาจจะประดิษฐ์เป็นเรื่องเป็นราวสร้างในจำนวนที่มากพอแล้วก็หลายภาคส่วนเขาเห็นว่าจะขอที่ให้องค์การสวนสัตว์เนี่ยเป็นคน ช่วยผลิตให้เลยไอ้ตรงนี้เราก็ยินดีว่าในขณะนี้กฎหมายใหม่ขององค์การเราเองเนี่ย เราก็สามารถที่จะทำธุรกิจได้นะครับแล้วก็ตั้งบริษัทขึ้นมารองรับก็ได้หลายๆเรื่องเราก็มองไปถึงขนาดนั้นเพราะฉะนั้นไม่ใช่เฉพาะถังขยะที่ป้องกันลิงรื้อนะฮะปีนี้ที่ชนะรางวัลชมเชยไอ้เรื่องกรงดักงูของเชียงใหม่อันนี้ก็อาจจะมีการดำเนินการในเรื่องของการไปจดลิขสิทธิ์เหมือนกันแล้วก็ประดิษฐ์ออกมาเป็นจำหน่ายเป็นเรื่องเป็นราวหรือมอบหมายให้กับ เป็นในทางสังคมนะฮะเป็นเพื่อประโยชน์สาธารณะก็ได้
การจัดการความรู้และนวัตกรรมที่เกิดขึ้นจะมีการนำไปใช้กับสวนสัตว์ต่างๆ อย่างไรบ้างครับ
ต้องขยายผลต้องใช้ให้ทั่วถึงคือพูดง่ายๆว่าพอเรารวบรวมประมวลองค์ความรู้เหล่านี้มาแล้วเนี่ยไม่ใช่เมื่อผมพูดตอนต้นนะว่าต้องสืบทอดรักษาไว้แต่ขณะเดียวกันการใช้ประโยชน์ในยุคปัจจุบันคือต้องขยายผลวันนี้สงขลาเขาส่งผลงานในเรื่องของการให้บริการเรื่องระบบดิจิตอลเข้าถึงลูกค้าเข้าถึงนักเรียนในช่วงโควิดที่สงขลาเขาประดิษฐ์หรือสร้างแอปพลิเคชันหรือช่องทางที่จะไปให้บริการแก่นักเรียนได้เนี่ยมันไม่ใช่เฉพาะที่สงขลาเชียงใหม่โคราชขอนแก่นเขาเขียวชลบุรีสามารถที่จะเอาไป apply แล้วก็ไปใช้ประโยชน์ในการให้บริการองค์ความรู้เหล่านี้ให้เข้าถึงนักเรียนได้ ทั่วประเทศนะฮะซึ่งซึ่งผมคิดว่าเรื่องนี้ทางฝ่ายบริหารเนี่ยทางท่านผู้อำนวยการเนี่ยก็ได้ไปพบผู้บริหารของกระทรวงศึกษาที่จะต่อยอดในเรื่องของการที่จะนำหลักสูตรเหล่านี้ไปสู่นักเรียน ก็คิดว่านอกจากภายในจะได้ใช้ประโยชน์ไปเป็นเครื่องมือให้ทั่วถึงแล้วลูกค้าของเราคือกลุ่มผู้รับบริการต่างๆโดยเฉพาะนักเรียนนักศึกษาเยาวชนเนี่ยก็จะได้รับประโยชน์จากช่องทางเหล่านี้ด้วยนะครับการจัดการความรู้ที่มีอยู่หรือนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยต้องใช้ให้ทั่วถึงนะครับ
ในปีต่อๆไปคาดหวังอะไรหรือการจัดการความรู้และนวัตกรรมใดที่จะเกิดขึ้นกับองค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยครับ
ด้วยกลไกการประกวดการจัดการความรู้และนวัตกรรมเนี่ยในขณะนี้แม้จะเป็นเรื่องภายในองค์การสวนสัตว์เองนะแต่เดี๋ยวพอเราเริ่มดำเนินการต่อเนื่องต่อต่อไปเนี่ยมันก็จะเป็นเรื่องของวัฒนธรรมภายในองค์กรที่เป็นระบบขึ้นความรู้ต่างๆจะถูกรวบรวมอย่างเป็นระบบและการต่อยอดความคิดในทางนวัตกรรมเนี่ยมันก็จะมีประสิทธิภาพขึ้นมันสามารถที่จะชี้เป้าหรือมองไปในอนาคตได้ว่าควรจะต้องพัฒนาในเรื่องใดเป็นพิเศษหรือให้ความสำคัญกับนวัตกรรมหรือการจัดการองค์ความรู้ตัวใดที่จะใช้ประโยชน์ได้หลากหลายและเป็นประโยชน์สูงสุดผมคิดว่าในอนาคตเนี่ยนี่เราเพิ่งทำมาสองปีเราได้เห็นถึงจุดแข็งที่มีอยู่ภายในนะครับว่าโอ้มันมันมีอยู่หลากหลายจริงๆแล้วก็มีโอกาสในหลายๆเรื่องในโอกาสต่อๆไปในปีต่อๆไปเนี่ยจะมีความหลากหลายและก็มีเรื่องที่น่าสนใจและจะเป็นประโยชน์ทาง สังคมเนี่ยมากยิ่งขึ้นนะครับก็คิดว่าเรื่องนี้ทางฝ่ายนโยบายจะผลักดันให้เป็นรูปธรรมให้มากยิ่งขึ้นในโอกาสต่อไปครับผมคิดว่าจะเป็นประโยชน์ต่อองค์การสวนสัตว์ในอนาคตเป็นอย่างมากแล้วก็ขณะเดียวกันก็ถือโอกาสนี้ประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนผู้มีส่วนเกี่ยวข้องนะครับประชาชนทั่วไปผู้ที่ชมรายการนี้อยู่เนี่ยได้รับทราบถึงความก้าวหน้าของในมิติหนึ่งในเรื่องที่องค์การสวนสัตว์เนี่ยได้กำลังทำอยู่นะครับแต่ขณะเดียวกันในเรื่องของการให้บริการขององค์การสวนสัตว์เนี่ยในขณะนี้เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ประสบจากปัญหาโควิดนะครับก็ต้องปิดการให้บริการแต่ว่าสถานการณ์ก็เริ่มผ่อนคลายขณะนี้แทบทุกสวนนะครับหนึ่งกันยายนเนี่ยก็จะเปิดให้บริการตามปกติแล้วก็เรียนเชิญพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็นักเรียนนิสิตนักศึกษาประชาชนทั่วไปนะครับท่านสามารถไปใช้บริการสวนสัตว์ที่อยู่ใกล้บ้านท่านได้ให้ความมั่นใจนะครับว่าการจัดการในเรื่องของมาตรฐานเกี่ยวกับการระมัดระวังเรื่องการแพร่กระจายของโรคโควิดเนี่ยทางองค์การสวนสัตว์เราเนี่ยได้รับมาตรฐานเรามีการประสานกับทางหน่วยงานทางด้านสาธารณสุขในพื้นที่อย่างเข้มงวดนะครับแล้วขณะเดียวกันสวนสัตว์เนี่ยมันเป็นพื้นที่เปิดโซนปิดที่จะมีโอกาสแพร่กระจายเนี่ยเรายังไม่ให้บริการแต่โซนเปิดเนี่ยก็ให้บริการอย่างเต็มที่เพราะฉะนั้นก็สามารถที่จะลดความตึงเครียดในในสถานการณ์ปัจจุบันท่านสามารถที่จะไปเยี่ยมชมกันได้แล้วก็เป็นการผ่อนคลายด้วยนะครับก็เรียนเชิญไว้ณโอกาสนี้เลยครับขอบคุณมากครับ
เพื่อนำผลงานด้านองค์ความรู้และนวัตกรรมที่โดดเด่นและส่งผลต่อการทำงานขององค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทย เผยแพร่ในรูปแบบต่างๆแล้ว ทั้งนี้ยังนำไปใช้ครอบคลุมถึง หก สวนสัตว์และ หนึ่ง โครงการ ตลอดจนถึงประชาชนบุคคลภายนอกองค์กร หวังเพื่อสร้างประโยชน์ต่อสังคมและประเทศชาติต่อไปนะครับ ช่วงนี้ดูแลตัวเองกันให้ดีนะครับ ปฏิบัติตัวตามมาตรการอย่างเคร่งครัดนะครับ รายการ zootuber ขอเป็นกำลังใจให้กับบุคลากรด่านหน้าทุกท่านนะครับ บุคลากรทางด้านการแพทย์ อาสาสมัครทุกหน่วยงาน และเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง ขอเป็นกำลังใจให้กับผู้ที่กำลังต่อสู้กับโรคระบาดโควิด สิบเก้า อย่าเพิ่งท้อถอยนะครับ เราจะผ่านเรื่องนี้ไปด้วยกันครับ คุณสามารถติดตามรายการของเราได้ทุกวันจันทร์นะครับ แล้วอย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับ หากท่านใดมีคำถามหรือข้อเสนอแนะประเด็นอะไร สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ องค์การสวนสัตว์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ได้มีโครงการดีๆ ที่จะให้พี่น้องประชาชนทางบ้านทุกท่าน ได้ร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเราในการดูแลสัตว์ป่า ให้ประชาชนที่รักสัตว์และชื่นชอบสวนสัตว์ได้มีโอกาสมีส่วนร่วมในโครงการอุปถัมภ์สัตว์ป่า เชิญร่วมสนับสนุนค่าใช้จ่ายเพื่อเป็นทุนสำรองสำหรับค่าอาหารยารักษาโรคและอุปกรณ์ส่งเสริมคุณภาพชีวิตสัตว์สำหรับสัตว์ป่าในสวนสัตว์ยอดเงินบริจาคสามารถนำไปลดหย่อนภาษีได้